จะได้รักกันไหม ถ้ารู้สึกไม่โอเค ก็แยกย้ายซะ
เดี๋ยวก่อนครับเฮ้ยอย่าไปเห็นแก่เศษเงินแค่นี้
วันนี้เราจะมารีวิวนะคะตัวกล่อง Android Box 2 รุ่นนะคะ จะเป็นรุ่น BG 990 Pro แล้วก็ตัว BG 6225A นะคะ ที่เป็น USB CarPlay นะคะวันนี้เรามารีวิวกับรถ BYD Sealion 7 ที่เพิ่งอัปเดตตัว Android Auto เข้ามาสิ่งนี้นะคะ มันจะมีปุ่มทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ เราจะใช้ตัวเสียบหัวนี้ที่เป็น USB ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำการนะคะเสียบเข้าไปที่ช่องนี้ Type C นะคะ ช่องนี้นะคะก็จะมีใส่ซิมได้ใส่ Memory SD card ได้นะคะ กล่องนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถที่จะต่อตัว HDMI output ได้ด้วย ใครอยากจะเล่นเกมบนรถก็เอาจอยเนี่ยมาเสียบแล้วก็เล่นกับที่หน้าจอได้เลยเหมือนกันนะคะหรือว่าเป็นเมาส์หรือเป็นคีย์บอร์ดที่เป็นแบบ USB ก็มาเสียบได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ เราพัฒนามาเพิ่มเติมก็คือว่ามันสามารถที่จะระบายความร้อนได้ดี เพราะว่าเป็น Materials ABS นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่ค่อยร้อนเรื่องข้อดีของตัว BG 990 Pro เนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องของตัว HDMI output ต่อจอแยกต่อจอหลังได้นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของตัวความร้อนที่มีการระบายที่ดีกว่านะคะ เราจะต้องทำการนะคะ จิ้มตรงนี้จะมีเหมือนปุ่มตรงนี้นะคะ เป็นสีฟ้าๆให้เราจิ้มตรงนี้ค้างไว้ประมาณ 3 วิหรือ 4 วินะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆกดสัก 4 ครั้งนะคะ เพื่อให้เขาเปลี่ยนตรงนี้ปกติมันจะเป็นสีเขียว แต่ว่าถ้าเป็น Android Auto จะเป็นสีฟ้า ให้เรากดตรงจนตรงนี้เป็นสีฟ้านะคะ เพื่อเปลี่ยนเป็น Android Auto ตอนนี้เราเสียบขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็สามารถที่จะเล่นเป็น Android Auto นะคะ มีปุ่มตรงนี้นะ ก็ถ้าเราจะไปตั้งค่าครั้งแรก อย่าลืมไปตั้งค่าเปลี่ยนภาษาก่อนที่หน้าแรกเลยเรากด setting ไปเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ลากภาษาไทยนะคะ ถ้าไม่มีภาษาไทยให้เราเพิ่มภาษาอันนี้เราเปลี่ยนภาษาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนตรงนี้เรื่องของ Display นะ ของเราจะต้องเป็น Display สไตล์หนึ่งนะคะ เพื่อว่าเราจะดู YouTube กับ Maps ในหน้าจอเดียวกันเดี๋ยวเราจะทำแบ่งครึ่งแบบนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ Wi-Fi ถ้าเราไม่ได้ใส่ซิมนะคะ อันนี้เราใส่ซิมเนาะมันก็จะขึ้นเป็น 4G เรียบร้อยแล้ว ไม่มีซิมเราก็ใส่เป็น Wi-Fi แล้วก็ต่อ Wi-Fi ได้เลยนะคะ ของมือถือเรานะคะ เราก็ปล่อยออกมา หรือว่าถ้าเราอยากจะใส่ซิม แล้วเราบอกว่าเราจะปล่อยให้ Wi-Fi คนข้างหลังเล่นภายในรถได้นะคะ เราก็สามารถที่จะปล่อยเป็นทำตัวเนี้ยให้เขาเป็น Wi-Fi Hotspot ได้ด้วยนะคะ เราก็กดตรงนี้ไป จะมาลองเล่นนะคะตัว Maps แล้วก็ตัว แอปนี้เลย YouTube นะคะ ลองเล่นนะคะตัว YouTube ก็จะฟังเพลง เราเข้าเกียร์ D-Dog นะคะ ก็สามารถที่จะเล่นต่อได้เลย ถ้าเราอยากจะเล่น YouTube ไปด้วยแล้วก็เล่นตัว Maps ไปด้วยนะคะ ก็กดตัวสีม่วงๆตรงนี้แล้วก็ให้เราเลื่อนหาแอป Maps นะคะ นี่ ก็สามารถที่จะเล่น ตัว YouTube ไปด้วยแล้วก็ตัว Maps ไปด้วยได้เลยนะคะ ตอนขับรถ
เดี๋ยวก่อนครับ เฮ้ยอย่าไปเห็นแก่เศษเงินแค่นี้สิวะ ต้องเชื่อที่มึงบอกดิ ว่าพวกเราจะไปไกลถึงหมื่นล้าน
ที่ยังคงใจ เธอไม่รู้
Yeah แต่มันก็คงเขาฉันก็ควรที่จะเข้าใจ
จะช้าไป
ทำอะไรไม่ได้